นี่แหล้วผู้ฝานบักหุ่งงามๆนะ เขาเจ้าเขาเจ้าแฮ่งกินเผ็ดกว่าผม
เหมาะ คนก็กินเผ็ดเผ็ด
แม่นเผ็ดเผ็ดกินนำบ่ได้
แต่ว่าบางคนก็กินบ่ได้เดะ
ทัพพีตักเอาเนาะเที่ยละสองทัพพีพู้นโอ๊ยว่าหน่วย
อืม ไก่บ่ผ่านแม่นบ่
บ่ผ่านไผหมายถึงจั่งใด
หมายถึงว่า
ครับ
แซ่บคือบ่ซื้อไก่กิน
อย่างอื่นแหม
แสดงว่าไก่บ่แซ่บนั่นล่ะ
แซ่บแซ่บผมก็
น้อยแหน่เร็ว ตำแล้วมันร้อนแรงบ่ไหวแล้ว
น้ำลายออก
โอ้ แสบ
อ่า
กระเด็นใส่แล้ว